กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่าน ผมชื่อเต้ และวันนี้ผมก็ได้รับหน้าที่มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดาว Necromunda ให้พวกคุณฟัง
Are you ready?
House Escher รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่ง House of Blade เป็นหนึ่งในตระกูลที่อาศัยอยู่ในไฮไพรมัส ตระกูล Escher เป็นตระกูลที่เก่าแก่ที่สุดใน Necromunda และสามารถสืบย้อนความแข็งแกร่งทางพันธุกรรม ย้อนไปไกลได้ถึงยุคมิลเลนเนียมที่ 32 เมื่อสตรีนักรบในตำนานที่รู้จักในชื่อ The Blade ได้ทิ้งร่องรอยไว้บนดาวเคราะห์แห่งนี้เป็นครั้งแรก ในช่วงมิลเลนเนียมที่ 35 House Escher ก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ House Escher ยังได้ทำสงครามกับตระกูลโกเลแอตซึ่งดำเนินไปอย่างดุเดือดเป็นระยะระยะ จนกระทั่งเกิดการวางยาพิษครั้งใหญ่ ในช่วงมิโนวาเฟอร์ไมซึ่งสังหารนักรบโกเลแอตไปหลายพันคน แต่อย่างไรก็ตามในช่วงมิลเลนเนียมที่ 39 ตระกูล Escher ก็ได้ติดเชื้อคำสาป เด็กผู้ชายในตระกูลนี้จะเสียชีวิตก่อนถึงวัยอันควร และตระกูลอื่นๆ ก็ได้พยายามใช้ประโยชน์จากข้อด้อยนี้ในการแย่งชิงอำนาจ ทำให้ตระกูล Escher นั้นประสบกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เหล่า matriarch ของตระกูลนี้ได้พยายามอ้างสิทธิ์ความเป็นผู้นำ และตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเขาก็ได้ลุกขึ้นทวงคืนสถานะของตนในตระกูลด้วยวิธีการที่แยบยลและรุนแรง ตระกูล Escher มีชื่อเสียงด้านความโหดร้าย พวกเธอนั้นมีอาวุธที่มีอานุภาพรุนแรงพอๆกับอาวุธที่ผู้ชายนั้นใช้ และพวกเธอนั้นยังมีความเจ้าเล่ห์และเล่ห์เหลี่ยมเมื่อต้องต่อสู้ระยะประชิด ความมั่งคั่งของตระกูล Escher ขึ้นอยู่กับการขาย stim โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดหา stim ให้กับตระกูลโกเลแอตและยาอายุวัฒนะให้กับตระกูลแวนซา 90% ของ stim ทั้งหมดผลิตใน Necromunda มาจากกลุ่มสมิธของ House Escher ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตขึ้นตามมาตรฐานของ Alchemist Convent ของ House ซึ่งได้รับการอนุมัติจาก Imperial House เช่นเดียวกับ Clan House อื่นๆ Escher นั้นมีโรงงานของตัวเองที่ผลิตอาวุธหลากหลายคลาสภายใต้การจับตามองของ Adeptus Mechanicus ซึ่งอาวุธที่นักรบของ House นี้ชื่นชอบนั้นดูอันตรายและประณีต เช่นเดียวกับเจ้าของที่ใช้มัน Stim หรือ Stimulant เป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งที่ใช้เพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายในอิมพีเรียม เป็นยาที่มีฤทธิ์แรง ซึ่งใช้ปิดบังความเจ็บปวด และกระตุ้นให้นักสู้นั้นก้าวไปข้างหน้า ในขณะที่ร่างกายของพวกเขานั้นจะยอมแพ้ มันผิดกฎหมายในอิมพีเรียม และควบคุมโดยเครือข่ายอาชญากร อย่างไรก็ตาม สติมบางชนิด เช่น Combat Stim ถูกใช้โดยกองกำลังทหารของอิมพีเรียมอย่างถูกกฎหมาย ด้วยเหตุที่ House Escher เกือบทั้งหมดนั้นเป็นผู้หญิง ทำให้พวกเขานั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผู้ชายในแก๊ง Escher เพียงไม่กี่คนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกทอดทิ้ง ร่างกายห่อเหี่ยวเฉา ไร้เรี่ยวแรง อาจจะเป็นเพราะข้อบกพร่องทางพันธุกรรมในสายเลือดของตระกูล หรือผลที่ตามมาของโรคระบาดที่หลายคนเชื่อว่าเป็นเช่นเดียวกันกับที่ทำให้ประชากรของตระกูลอาเรนทัสลดลงเมื่อหลายศตวรรษก่อน และนำไปสู่การล่มสลายในที่สุด ผู้ชายที่เกิดมาในแก๊งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้สาระ โง่เขลา และน่าละอาย ส่วนใหญ่นั้นจะเสียชีวิตตั้งแต่เกิด ทางด้านระบบสังคมของแก๊ง Escher นั้นได้พัฒนามาอย่างช้านานเพื่อชดเชยประชากรที่ไม่สมดุล ตามธรรมเนียมแล้ว ตระกูล Escher จะมีผู้ปกครองคนเดียวเสมอ โดยมีตำแหน่งและวิธีการสืบทอดต่างกันไป ตั้งแต่พิธีกรรมทางสายเลือดไปจนถึงการสนับสนุนหรือการทรยศหักหลังจากประชาชน โครงสร้างภายในของ House Escher นั้นอยู่ภายใต้ผู้นำทั้ง 3 ก็คือเมเดน มาเธอร์ และมาทิอาร์ซึ่งเป็นตัวแทนของลักษณะความเป็นผู้หญิงที่แตกต่างกันซึ่งปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมเฉพาะตัวของพวกเธอ มาทิอาร์เป็นผู้นำที่ฉลาดและมีพรสวรรค์ เป็นตำแหน่งหัวหน้าของแก๊ง Escher โดยจะมีกลุ่มสนับสนุนที่ชื่อสภาโครส ซึ่งให้คำปรึกษาแก่มาทริอาร์และดูแลกิจการของตระกูล ถึงแม้บางทีจะมีความขัดแย้งในกลุ่มบ้าง แต่มาทริอาร์คไพมัสก็ยังคงเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุด มาเธอร์ได้คุมการทำงานในโรงงานและลัทธิคาม ซึ่งส่งผลให้ตระกูล Escher นั้นร่ำรวย เมเดนคือเหล่านักรบอายุน้อย ว่องไว และกล้าหาญ ซึ่งรวมไปถึงไวรันเนอร์ เวนอมแคทแฮนเดิล เดดเมเดน และแกงเกอร์ ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูล Escher และตระกูลอื่นๆ ตระกูลหลักก็คือตระกูลโกเลแอตซึ่งเป็นศัตรูเก่าแก่ และพรมแดนระหว่างพวกเขานั้นมักจะเกิดการต่อสู้บ่อยครั้ง ความเกลียดชังที่ Escher มีต่อผู้ชายทุกคนนั้นรุนแรงเป็นพิเศษ เมื่อเกี่ยวข้องกับโกเลแอตซึ่งพวกเขานั้นมองว่าเป็นคนที่เรียบง่ายและหยาบคาย ในขณะเดียวกัน Escher ก็เป็นผู้ให้แรงกระตุ้นการเจริญเติบโตแก่ตระกูลโกเลแอตซึ่งสมาชิกของพวกเขาต้องการเพื่อบรรลุและรักษาโครงสร้างอันใหญ่โตของพวกเขาไว้ อีกหนึ่งตระกูลก็คือตระกูลออล็อก ตระกูลออล็อกยังอยู่ติดกับอาณาเขตของ Escher โดยตระกูลนี้มักจะถือว่า Escher นั้นเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุด ความเป็นผู้นำของ Escher เคารพตำแหน่งที่โดดเด่นของผู้หญิงหลายคนในตระกูลออล็อก และความชอบอันโด่งดังของออล็อกในการจัดพิธีแต่งงานทางการเมือง ได้นำไปสู่โอกาสมากมายที่ผู้หญิงในแก๊งออล็อกที่เจ้าเล่ห์จะได้ครอบครองสมดุลแห่งอำนาจ ตระกูล Escher นั้นได้มองสิ่งนี้ด้วยความเย่อหยิ่งและความพึงพอใจ และด้วยเหตุนี้ผู้นำของพวกเขานั้นจึงละทิ้งความเย่อหยิ่งที่มักจะแสดงออกต่อผู้ชายเมื่อต้องจัดการกับตระกูลออล็อก แต่สิ่งนี้นั้นไม่ได้หยุดให้พวกเขาจากการมองว่าผู้ชายในตระกูลเป็นเพียงผู้ด้อยโอกาสและน่าสมเพช Escher นั้นยังได้รับประโยชน์จากความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับตระกูลอูรันติ ตระกูล Escher เริ่มต้นเป็นนิกายลับในตระกูลอูรันติ ซึ่งรู้จักกันในชื่อเอสคาคี หลังจากสงครามสองหน้าอันน่าอับอายระหว่างอูรันติและตระกูลเอสเทนอสและตระกูลเอเทนอส ตระกูล Escher จึงเลือกที่จะเนรเทศตนเองจากยอดไฮ เนื่องจากพวกเขานั้นรู้สึกผิดหวังกับตระกูลอูรันติที่เบี่ยงเบนไปจากต้นกำเนิดของพวกเขา แม้ว่าตระกูล Escher จะพัฒนาเป็นเอสกิ พวกเขาก็ยังคงเป็นพันธมิตรกับอูรันติ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้รับประโยชน์มาหลายปี